ออกไกลพระพักตร์นี้ลูกรักก้มลงไหว้ พ่อจงฆ่าลูกให้ตาย โอ้นี่ลูกไร้วาสนา ต้องได้พ่อเลือกกำเนิดหน้าที่เกิดมา จะเหลียวหน้ามองตนคนผู้ใด เมื่อคิดไปหัวใจยิ่งสลดนัก เกิดผู้ที่รักเอวคลึง หน้าน้องนาจะพึงนาย สุดโศกเศร้าเกล้าแต่คิด หรือชีวิตใหญ่แล้วทิ้งข้าไม่แล้วนางโรง อ๋อนี่เธอน้อง เสด็จพ่อเสด็จแม่ ลูกผิดไปแล้วเพคะเสด็จพ่อ เสด็จพ่อ ลูกผิดไปแล้ว ลูกขอโทษเสด็จพ่อเสด็จแม่ ลูกผิดไปแล้ว
มีเรื่องไรลูก ฮะ ที่มาถึงร้องห่มร้องไห้ มึงแพ้โลลูก ว่าแล้วอย่ายักแต่ของเปลืองให้ลงเบี้ยเองมั่ง เพื่อลูกร่ำเรียนมาแล้ว มึงไปแพ้โลไอ้กล้วยแควกเอาแล้ว บอกพ่อลูก
เสด็จพ่อ
แล้วไหนลูกเราร้อง นายทองร้องไส ร้องไสนายทอง ไอ้ทองเห็นดูกว่าหญิง
มึงเหยียบตีนหัวแม่ตีนเป็นกำ กูเหยียดแม่
ชาติแก่ตายโหงยังเป็นหัวตีนเป็นกำเลยไอ้เปรต
ไม่รู้เลยหัวแม่ตีนไอ้ทองเป็นกำ เหยียดแม่บ่น้องเกี้ยว ว่าพวกหึม ไอ้ดีนั่งกินข้าวต้ม ถึงพอไอ้ทองมาถึงนั่ง กำมันถูกปลัก ชูดลงในถ้วยข้าวต้ม โอ้ย ความสุขการดูดหัวแม่ตีนเนี่ยนะ ยังปีวีรกรรมพวกนี้ ไอ้ก้านกล้วยก็ทำไปได้ อุ้ย ตายแล้ว ดูดหัวแม่ตีนไอ้บ่าว กูยอมเซ็นดูดระเบิด เย็ดแม่ รอยตู้ซื้อว่าระเบิดพอตุ้มเดียวในปากก็ตายโหงไปเลย แต่ดูดหัวแม่ตีนไอ้บ่าว เย็ดแม่ก็กำนั้นแตกในปากก็ลากกันกี่วันนะ ลูกศิษย์มึงแล้ว ลูกศิษย์นะที่กูเกลียดที่สุด แต่ไม่รักมั่ง ไอ้เขาไปไหนแล้ว นี่พี่ ลูกศิษย์กูคนเรียมเป็น
ยกขึ้นเลยลูก ยกขึ้น มีไรบอกพ่อ
เสด็จพ่อ เสด็จแม่ วันนี้ลูกจะมาทูลความจริงให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ทราบทุกอย่างเพคะ ไหนความจริงไรลูกแก้วปัญญา ว่ามาเลยทีลูก
มีเรื่องความจริงไรลูก บอกพ่อลูก
คืออย่างนี้เพคะเสด็จพ่อ หลังจากที่มีดวงแก้วดวงนั้นมาอยู่ในนครของเราแล้ว มันสร้างความเจริญมั่งคั่งให้กับนครของเราก็จริงอะ แต่ทุกคืนเสด็จพ่อเพคะ จะต้องมีชายลึกลับปรากฏตัวขึ้นในห้องของลูก
มีผู้ชายลึกลับปรากฏตัวขึ้นในห้องของลูก
เพคะ
ถึงทีนี้ลูก
และผู้ชายคนนั้น
พันพรือ
ก็ใช้กำลังข่มขืนลูกทุกครั้ง
ใช้กำลัง แล้วนู่นโดดถอยหน่อยพี่นู่นกันเร็ว ไอ้ตู้ผมขี้ขลาดนี่ตายโหง อารมณ์โดดปอดน้อย ลงเหมือนไหวคุก ยันแม่ว่างหรือไป เนี่ยบอกแล้วว่า พูดที่หนังนี่บัวหนังมิกได้ บัวมือจริงมันรู้ มันไม่เข้าแก่ รอยลงงูไรนี่ปอดไหนนั่งยุ่นรวมกันเละกันว่าปอกเป๊กมันดิ รอยกูเล่นในตึงบอสนั่น มึงเล่รูปล็อกกูตัดปีงกี่ตัวอย่างแบบนี้เม็ดนี่ ไอ้ตู้โดดปอดไหน แก้ว แก้ว ช่วยกูที รอยตกใจอย่างแม่มโดดเอาตีนยางในปองวันตีนแนวหลง มาตู้มา น้อยอยู่บนเรือ เรือที่ เรือที่ บนเรือ จิ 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 จิไรมึงไอ้เปรตมัน มีผู้ชายลึกลับเข้าหาลูก
เพคะ
แล้วใช้กำลังข่มขืนลูกทุกครั้ง
เพคะเสด็จพ่อ และตอนนี้ลูกก็มีท้องกับเขา 3 เดือนแล้ว
ไอ้ยะ
ราคา
ไอ้ตัวไหนราคาคือเหยียดผม ไอ้ตัวไหนราคา โอ้ เหยียดแม่มเรามีความทุกข์ เหยียดแม่มมันนุกขึ้นนะ ไอ้ตัวไหนราคา เหยียดแม่มกูควันตายโหง ไอ้ตัวไหนราคา
แก้วบอกทีว่าไม่ใช่กู
เดี๋ยวมึงก็หนังไอ้เจ้ยเจ้ยแกมเปลือไปตำเต้าเลย
กูทำพรือว่าแกไม่ชอบราคากูละ
รอย
เห็นคนอื่นแหลงราคากับกู กูใจโกรธที กูทำพรือว่าเจ้าเมืองนี้ใจแคบ
ใจแคบพรือ
ไอ้ลูกสาวลุงเริ่มบอกกันนายหนังกินข้าวป่าดอยราคา แล้ววันเย็นนี่กูใจโกรธที
โอ้ย นั่นมันคนราคากันเลย ไม่ราคาเดียวนะ มึงถือเจ้าเมืองไอ้ทอง ถ้าถือเจ้าเมืองตอนเดียวตนดับรูป ไอ้ทองอย่าใส่แพงนะ
เลดี้เฟรด
ไว้เมาเที่ยวคลานอยู่นี่ โอ้ย ไอ้ทอง ปีนี้ไอ้ผมไปอยู่บ้านหนังเปียกหลายเดือนมึง เออ พากูมาทุ่มมาเตะช่วยเตะแกรูปหนังเสียเริ่มหลายคืนกู ลมพัดโบงอยู่นี่ไตกู หนังกล้วยพาเป็นนางกวักแล้วมึงเรียกคนเข้าร้าน นี่มีผู้ชายลึกลับทำให้ลูกท้อง 3 เดือน
เพคะ
ว่าพรือแม่ ลูกสาวเจ้าเมืองสร้างความเดือดร้อนขึ้นแล้ว นี่ข่าวนี้รู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั้น ลูกสาวเจ้าเมืองท้องไม่พ่อ นี่แสดงว่าหน่วยงานรักษาความปลอดภัยในบ้านเมืองเราชุ่ยถึงขนาดนี้แล้ว ลูกสาวเจ้าเมืองมีคนมาทำให้ท้องได้ถึง 3 เดือน ตั้งๆ ว่าแต่มีหมาสามตัวมาเฝ้าหน้าห้องลูกหญิงเราอยู่
บ่าว
แล้วมึงหอนขึ้นไซ กูสนองนโยบายแล้ว มึงนั่งให้เฉย แต่เดี๋ยวกูกวาดเจ้าเมืองนี่ได้ฉีดยารอบดึงก่อนเลย เอาแต่ลูกแก้วปัญญา ในเมื่อเธอให้คำตอบกับพ่อไม่ได้นี่ เธอไม่จำเป็นต้องอยู่ในเมืองนี้ต่อไป
เอ๊ะ หมายความยังไงเพคะ
คือพันนี้ลูกเออ เราเป็นผู้นำคนต้องเป็นแบบอย่างที่ดีกับประชาชน นี่ถ้าประชาชนก็รู้ว่าลูกสาวเจ้าเมืองท้องไม่พ่อนี่ ประชาชนจะพากันหานินทา เรื่องเสื่อมเสียจะถึงมาพ่อ ทีนี้วันนี้จำเป็นแล้วลูกเออ ลูกจะต้องออกเดินทางไปจากนครไพศาลี
แล้วลูกจะไปอยู่ที่ไหนเพคะเสด็จพ่อ
อยู่ที่ไหนเรื่องของเธอ เข้าใจไหม เธอจะอยู่ในบ้านเมืองแห่งนี้ต่อไปไม่ได้ แต่ถ้าเธอออกไปแล้ว ถ้าเธอให้คำตอบกับพี่น้องประชาชนได้ว่าคนที่ทำให้เธอท้องเป็นใคร เธอก็สามารถจะเดินทางกลับเข้านครได้
แล้วลูกจะไปอยู่ที่ไหนเจ้าเมือง
ได้
นี่ท่านทำพันนี้ท่านใจร้ายนักแล้วเจ้าเมือง ท่านใจดำ ท่านจิกลูกออกจากเมือง
อ๋อ ไม่ได้เลย เรื่องเสื่อมเสียถึงมาเรา เข้าใจไหม
ท่านใจดำนักลูกเจ้าเมืองเออ ท่านทำพันนี้กับลูกฉันไม่เคยคิดเลย โอ้แม่ทราบข่าวเขา โอ้ ช่างน่าหดหู่นัก โอ้นะลูกแก้วปัญญาเออ เลยแม่ทราบข่าวเขานี่ช่างหดหู่นัก โอ้ลูกรักผมมวย นี่แม่จะช่วยเธอแบบไหน หนูกะพ่อนี่กะลูก ที่แม่ผูกความห่วงใย เมื่อเธอจากไปแม่สุดเศร้า โอ้นะลูกนะความลำเค็ญ คงหลายวันแล้วนะลูกที่เธอลาลับ แสนทุกข์ตับเนื้อทอง อ๋อนี่ใครจะได้มองเห็น แสนโศกเศร้าพระนางเจ้าเฝ้ารำเค็ญ อ้อกอดเนื้อเย็นแล้วร้องไห้ โอ้เธอจากกายมารดา เราต้องจากกันแล้วนะลูกแก้วปัญญา ลูกรักของแม่ เสด็จแม่อย่าทรงพระกันแสงเลยเพคะ มันเป็นเวรเป็นกรรมของลูก ไม่ใช่เป็นเวรเป็นกรรมไรลูก ที่เธอต้องออกจากนครเพราะพ่อของเธอมันใจร้าย พ่อเธอมันใจดำ ไอ้พ่อไม่มีความรับผิดชอบ ไอ้พ่อแมวแควเดียวกับสูญ เธอแลพ่อแมวแต่ลูก ตอนมันกวาวเมียกวาว กวาว กวาว พอเปลวเดียวกับสูญ ไม่ใช่มันเสิร์ฟแล้วว่าลูก มันโอ้เมียกี่ตัวกี่ที่สองที่สามที่แจมโรแล้วพ่อแมว ไปเถอะลูก อย่าเสียใจ ลูกไปอยู่ที่ไหน เดี๋ยวแม่ฝากให้ไปอยู่บ้านลุงเลิมลูก ไปช่วยใส่อาหารหมูแกลูกเอ้ย ไปอยู่บ้านลุงเลิม เออ ไปช่วยโกยขี้หมูแกนะ แม่พาไปอยู่นั่นเลย แล้วลูกจะไปอยู่บ้านหนังกล้วย อย่าไปกล้วยเยียดเอา ทำไมอะ เชื่อไม่ได้ ตัวตีพี่น้องเออ ฉันลืมไปนี่ หนังมันต้องมีมั่ง ของพันนี้พี่น้องเออ ศาสตร์กับศิลป์ก็มันคู่กัน เด็ก 18 ไอ้กล้วยจบนักหนา หรือว่าไปอยู่กับลุงร้านก็ได้เนี่ย มือทับอาจารย์วีแต่เนี่ย ลูกพี่น้องมาลุยหมด เจอได้มากกว่าลุงเบิ้ลมั้งไง เนี่ยแค่รับแต่เดียวได้เลย ดูได้ดุยดุยดำคน ลูกชิ้นก็ได้นี่ พวกนี้เหนื่อย เฮ้ เจ้าเมือง นี่เติ้นทำพันนี้เติ้นใจดำนักแล้ว เติ้นจำไว้เลย เติ้นยิกลูกออกจากเมืองแล้วก็ยิกไปเลย แต่เติ้นจำไว้เจ้าเมืองเออ ตราบใดที่แก้วปัญญาไม่กลับเข้านคร เราสองคนแยกห้องกันนอน และกูไม่แยง หวาน
เหตุแม่งไปที่ซ่าก็ได้ กูใจพรื้อเนี่ย เดี๋ยวกูตัวนั่งเคลียร์ก่อนเดี๋ยว ป่ายเปียกไปตีอยู่แล้วคืนนั้น ได้บ่าวนั่งบ่าวกูแจนไป เดี๋ยวป้าไปส่งใจเดือดร้อนกู ใจเชื่อได้แล้ว ลูกศิษย์กูได้ผัวหมดแล้ว เห็นไหม ได้โบมาสามตัว โบ ไอ้แก้วก็งอนลุงเงียบแมบ ติดตามแก้วปัญญาไปดูแลองค์หญิง อารักขาองค์หญิง เราจะให้โบสูไถ่โทษกับความผิดครั้งนี้ ไปเร็ว พันนี้ครับหม่อมพ่อ กระหม่อมน่าจะต้องพร้อมจะไป 24 ชั่วโมงครับ แต่ว่าพันนี้ครับ กระหม่อมไปก็ได้ แต่ตอนนี้ครับพอดีผมแบบว่าพรือนายทอง คือผมติดตามองค์หญิงก็ได้ แต่ว่าผมพันนี้ พันพรือ คือแบบว่า ไอ้ไร ไม่แหลงไงแก้ว ไซ กูขอตังค์เจ้าเมือง แต่กูไม่แหลง แล้วมึงก็แหลงให้ตรงๆ ไปเลยครับ เจ้าเมืองแกมาขี้เนียนแกให้นี่แหลงให้ตรงๆ ตรงๆ แก้วนะ เออ เจ้าเมืองแกให้อยู่แล้ว หรือนายทอง คือพันนี้ครับ ผมมีติดตามองค์หญิงไปก็ได้ คือแบบว่าตรงๆ กันครับ ไอ้ไรตรงๆ คือแบบว่ามันตรงๆ กันครับ ไอ้ไรตรงๆ ไม่แหลงไงครับ แล้วแหลงตรงๆ นี้ แหลงแบบขวานผ่าซาก เข้าใจไหม โอ้ ตรงๆ แล้วก็ขวานผ่าซากใช่ไหมแก้ว เออ เจ้าเมืองแกให้ได้ตังค์แกมาขี้เนียนไหม ตรงๆ แล้วก็ขวานผ่าซากแก้วนะ เออ คือพันนี้ครับเจ้าเมือง พันพรือนายทอง คือแบบว่าตรงๆ นะครับ ไอ้ไรตรงๆ คือแบบว่าขวานผ่าซาก ไอ้ไรขวานผ่าซาก คือตรงๆ กัน ถ้าไม่ตรงไม่ได้แตกเหลือมา เดี๋ยวโถจัดการเอง หม่อมพ่อครับ ว่าพรือนายโถ ทรงพระราชทศไปกำลังฮิตครับ โถกราบทูลลาหม่อมพ่อติดตามองค์หญิง ขอให้นายโถโชคดี ไม่เอาแล้ว ไซ ผมมีตามหม่อมพ่อสักนิด แต่ว่าเดินเดินเดินสักพัก ถึงอยากกินหนมจีนสักจาน พอถามแม่ค้าว่าจานเท่าใด แม่ค้าว่าจาน 20 ถึงให้ครับโชคดี แต่หม่อมพ่อให้นี่ แม่ค้าเอาไหมครับ ไม่เอา อันนี้เปลี่ยนเป็นในอื่นตะ นายโถอีขอไร ขอตังค์สัก 5,000 ได้นายโถ เอา นายโถ 5,000 เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะ แล้วก็ไปจะติดตามลูกแก้วปัญญาไป แต่พันนี้ครับหม่อมพ่อ นี่เราแหลงกันเป็นความลับ อย่าให้แก้วไอ้ทองมันรู้ พันพรือ คือไอ้แก้วไอ้ทองอันนี้ขอตังค์เติ้นแต่มันไม่แหลง นายโถ อย่าเจ้า อย่าเจ้า ไอ้โถแหลงอะไรเจ้าเมืองนานสองนานเลยแก้ว ไม่รู้ดิ ไซก็ว่าไอ้แก้วไอ้ทองอันนี้ขอตังค์เติ้นกัน แต่มันไม่แหลง มันบัดสีมันอาย ถึงทีเนี้ยมันว่าไอ้เติ้นนั้นฝากไปกับผม แต่ผมค่อยไปแบ่งให้ตามทาง โอ้ ไอ้แจ้นฝากไปกับนายโถ อันเลย แต่ผมไปแล้วหม่อมพ่ออย่าบอกกัน พวกนี้มันอายกันเลยนะ ได้ ได้ ฉันไม่บอก เอาของนายทอง 5,000 ของนายแก้ว 5,000 ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปแบ่งให้หน้าโรงเรียนสังฤทธิ์ต่อเดียว ถึงทีนี้หม่อมพ่ออย่าแต่แหลง พวกนี้มันอายกัน เออ ไม่แหลงครับ ลาครับ ว่าไอ้โถตั้งได้ไรไปมั่งแล้ว เย็ดแม่ หนูได้ยิ้มไปปากโหว่งไม่ได้เปรต ปักไอ้ดีอะไรกันอย่ามาตุงอะไร หยวกตั้งยาวมาปักลงบนกู จำพรือมันแล้ว หม่อมพ่อครับ ผมลาก่อนนะ แล้วไปแล้ว คือแบบว่าตรงๆ กัน ไอ้ไรตรงๆ คือขวานผ่าซากกันครับ ไอ้ไรขวานผ่าซาก ตรงๆ นี่ ไอ้ไรตรง โอ้ แต่แกไม่เอาแล้วกูไป เลอจริงลุยตูเนียดแม่ ผมลาหม่อมพ่อกับนายแก้ว หม่อมพ่อนายแก้วก็ลา ไปแล้วนายแก้ว แกก็นี่ไปคือแบบว่า แบบว่าพรือ คือตรงๆ เย็ดแม่มาทวงลาวตรงๆ ไอ้ไรตรงๆ คือว่าขวานผ่าซากกันหม่อม ไอ้ไรขวานผ่าซาก ตรงๆ กัน พอนายแก้วต้องการเงินออกแล้ว คือเฝ้ากู ว่าพรือต่อเจ้าเสียเจ็ดตัวพืชอย่าลืมมัน สามตัวเดี๋ยวค่อยรับมานะ ถ้าเคยอยากได้ต่อเดี๋ยว หนังเบิ้ลให้ เดี๋ยว ก็อยากแค่เดี๋ยวออกจากพี่ เดี๋ยวพี่บอกเอง อันนะครับ พอได้ใช้จ่ายในการดำเนินทาง อ๋อ นายแก้วต้องการเงินครับ แล้วเบอร์เราควักไปกับนายโถแล้ว ไอ้เจ็บหม่อมพ่อว่าพรือก็ นายโถบอกว่านายทองกับนายแก้วอายไม่กล้าจะขอ ถึงไอ้ฉันนี่ควักไปกับนายโถ ถึงทีนี้ครับ ตอนนี้ฉันควักไปแล้วของนายทอง 5,000 ของนายแก้ว 5,000 อยู่ที่นายโถ เรียบร้อย อะไรเว้ย แต่เปรตนูยิ้มไปปากโหว่งไป โอ้ย ไอ้โถ มึงจ่ายวันละ 5,000 แล้วได้ยาววันละเย็ดแหว รู้แล้ว ดีแม่มือ วันนี้สูอย่าคิดว่าเราใจดำนะ เราหยิกลูกออกจากเมือง เราก็มีความเป็นห่วงเป็นห่วงลูกเหมือนแหละ วันนี้ฉันก็จำเป็นต้องออกจากเมือง สะกดรอยติดตามลูกไปห่างๆ ให้สูอยู่เมืองบริหารแผ่นดินแทนเรากัน เราไปแล้วเด้ เจ้ย อย่างเจ้ย ไอ้ก้อยหนุ่ยไปหน่อย ไอ้ใจโปไปหน่อย อันแหละ ไม่ต้องก็อย่าตอบมัน แล้วก็เควสก็ไม่ต้องตักไป กูไม่เน็ต ไปแล้ว
ดูไปแล้ว ดูแกเปรตนู่น เด้พี่น้องเอ้ย ฉันบอกเตือนตรงๆ นะ พี่น้องหน้าโรงหนัง ว่าไอ้เจ้าเมืองแกเปรตนี่ไม่ได้ติดตามลูกไป เอา แต่เจ้าเมืองนี่ต้องนัดแม่หม้ายไว้แถวหน้าพอดตายโหงไปดิ บอกเมีย แม่เอ้ย บอกเมียว่าไปซ้อมตีกลองบ้านประธานนิกร ไปยัดกันอยู่หลังแวดกูรู้เพนหน้าพอด
เฮ้ คอยตัดตาใต้จบก่อนได้ด้วย ร้อยก็แล้วว่างนี่ทำช่องยูทูบ ลักดูช่องที่นวลสาวเพลงขึ้น ดีปิ๊กกับใจไม่กดไหนอ่านได้เบลออยู่ทีนี้ นายปราบมานี่ก่อนเร็วๆ นายปราบได้ยินไหม มานี่ก่อนเร็วๆ นั่นอะไรนั่น งอนงอนเนี่ย ไอ้ปี้นี่ก็แหลงไม่มีรู้เรื่อง ไม่แต่หม่อมแม่แจ้งไรก็แจ้งมาเลย แต่เวลาหม่อมแม่แจ้งผมทีๆ ผมเจ้าเจ้าเจ้า คนแจ้งเปรตเลยเนี่ย วันนี้พ้นมูดเป็นหลัดนวลวิ่นแล่นนะล่ะ อ๋อ นายปราบเป็นเด็ดดอกมูกก็เนี่ย วันนี้เราจะให้งานนายปราบไปทำ ให้นายปราบสะกดรอยติดตามเจ้าเมืองไป แลว่าเจ้าเมืองไปยังกิ๊กไปยังเมียน้อยตรงไหน จัดการโทรบอกเราแล้วกูไปเอง ตอนนี้กูตัดให้แปดเด็กเนี่ย ถึงเบอร์โทรนายปราบเบอร์ไหนอะ ได้ติดต่อโทรกัน กะหม่อมแม่ตดอะ แล้วตดไซ กูไม่อยากกินข้าวดิบโบหนังหนูกิน กูกินแต่แกงหมูนี่ ข้าวกูอยากกินครับ นายโบงกับนายจิ้งก็ตดแกกันพูดปาดพูดปาดทั้งโรงเนี่ย โลแรงใจบึมดิบจริง เบอร์ไหนของนายปราบ นู่นแต่อี
เนี่ยที่เปรต
ใช้ที่ได้แรงละหมอกว่าป้นมูดเป็นหลัดนวล นู่นแต่อีนี่ อ๋อ 084 อันนี้นู่นแต่อี แต่ถ้าเราโทรไม่ติด ถ้าแดนมาตึงกดเน็ตปิด กดเลขผิดเพื่อ ถ้าแดนมาตึงนอนเตดอะไรหลังนี้ จำไม่ขึ้นใจว่าแตดต้องอยู่ไหน ถ้าแตดอยู่หลังนี้ ไม่ เอ้ พอ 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 084 0 8 อี แล้วต่อด้วยอะไร เอา เอา แตด ไอ้ไร เอา เอา แตด 9 แตดเลย ไม่ได้ 0 8 อี เอา เอา แตด อ๋อ 958
นั่น นั่น
อันนี้ 0 8 อี เอา เอา แตด เรื่องต่อเลยอะไร 9 อี 9 แตด เอ้ ไป โรเบอร์เปรตไรยี่ตั้งโรง บ้าจริงแล้วกูเลย บ้าจริง บ้าปราบนี่ตายโหงไป
เออ เลี้ยวดูหน้า มองดูหลัง นี่ไรทางเธอเป็นทุกข์ โอ้แก้วปัญญา เลี้ยวดูหน้ามองดูหลัง ไรทางเธอเป็นทุกข์ หมดความสุขโออนาถ แล้วแต่หมดวาสนา กินน้ำตาทางข้าวเศร้าโศกา แล้วตั้งองค์ธิดาไว้สักครา โอ้เรื่องข้างหน้ามันยังยาว โอ้เรื่องข้างหน้ามันยังยาว
ท่านผู้ชมที่รักครับ ขณะนี้ฟ้าหญิงแก้วปัญญาถูกเนรเทศออกจากนครไพศาลีไปแล้ว พระองค์เป็นสามัญชนคนธรรมดาไปแล้วล่ะ ขอที่พักที่อยู่อาศัยแก่พี่น้องประชาชน และจะมีใครที่ไหนมีความเมตตาสงสารต่อพระธิดาตกยากผู้นี้ ติดตามนิยายของเราต่อมาครับ ที่นี่คือนครเลนิน มียักษ์คันธวุฒิเป็นผู้บริหารบ้านเมือง เมียรักของมันสิ้นชีวิตไปแล้ว ทิ้งไว้แค่เพียงพยานรัก ซึ่งมีหน้าตาเหมือนชาวมนุษย์ เธอผู้นี้มีนามว่าครีสดา วันนี้ยักษ์คันธวุฒิทราบข่าวเรื่องดวงแก้วที่นครไพศาลี จึงเรียกลูกสาวขึ้นมาพบ และจะมีเรื่องอะไรพูดคุยกันบ้างพร้อมด้วยนายพูน ติดตามนิยายต่อ